วันนี้เราจะแนะนำสินค้าใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องพ่นยารุ่น 12 ลิตรนะครับ ก่อนหน้านี้เรามี 8 ลิตรไปแล้วนะครับ เราก็มีอีกไซส์หนึ่งนะครับเป็น 12 ลิตร เป็นเครื่องพ่นยา ตัวนี้จะมีสเปคแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมี 2 speed นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ 2 speed speed แรกก็คือ 2.5 บาร์ speed ที่ 2 ก็คือ 5 บาร์โอ้แรงมากนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สวนหรือสวนผลไม้ที่ต้องการพ่นยาในพื้นที่ที่กว้างๆนะฮะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบที่สูง ตัวนี้ก็จะมีแรงดันเพิ่ม สามารถพ่นในที่สูงได้นะครับ และตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดถังที่เก็บน้ำยา 12 ลิตร หรือ 3 แกลลอนก็ค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้จะเป็นสะพายหลังแล้วนะครับ จะขึ้นที่เหมือนเป้แหละครับ เป็นลักษณะเหมือนกับเป้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ข้างในกันนะ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะ มาก็มีอุปกรณ์มาให้นะครับ นี่เห็นไหมเป็นสะพายละ แน่นอนตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับทำจากทองเหลืองเนาะ โอเค สวยงามพลาสติกกล่องแบบดูดีเลยนะมาพลาสติกนี่คือแบบอย่างหนาสวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็น cushion เป็นเหมือนกับ absorb การกระแทกเพื่อให้หลังเนี่ยเราไม่เจ็บสายแบบอย่างดีนะเพราะว่าเราจะสังเกตนะสายเนี่ยมันจะไม่กรอบง่ายแน่นอนนะครับเพราะมีความยืดหยุ่นสูงมากนะฝาเปิดด้านบนนี้กรองตัวนี้มีความจำเป็นมากเพราะว่าจะไม่ให้สิ่งสกปรกต่างๆพวกนี้เนี่ยไปติดในท่อหรือว่าตัวหัวพ่นนะครับเพราะว่าหัวพ่นเนี่ยมันเป็นละอองฝอยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรนิดนึงไปติดที่หัวเนี่ยตัวนั้นก็จะตันทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวกรองที่แบบค่อนข้างละเอียดละเอียดมากนะครับตัวกรองตัวนี้ด้านขวาเครื่องนะครับก็จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ด้านนี้ ปิดตัวนี้เป็นสวิตช์เปิด speed แรกทางด้านซ้าย speed ที่ 2 กดทางด้านขวา ตรงกลางก็คือหยุดประกอบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะประกอบตัวนี้เข้ามาแล้วก็หมุน ก็เสร็จละพร้อมใช้งานละ ประกอบง่ายๆเลย แล้วก็จะมีอีกหัวหนึ่งนะฮะเป็นหัวที่เมื่อกี้เรามีตัวแถมให้นะครับแถมหัวแบบอื่นไปให้ด้วยที่ไม่ใช่เป็นหัวแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็จะประกอบกับตรงนี้นะครับตัวนี้จะใช้ประกอบกับด้ามพลาสติกตัวนี้นะครับพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆพวกนี้เราก็จะประกอบตรงนี้นะแล้วก็ไปประกอบกับด้านหัวตรงนี้ สามารถเปลี่ยนหัวได้4หัวมีละอองแบบมีแบบ2รูคู่แบบนี้นะฮะก็แล้วแต่หน้างานนะครับตามความเหมาะสมของหน้างานหรือว่าสวนผลไม้ต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องพ่นยาพวกนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนหัวให้เหมาะสมกับ หน้างานของแต่ละผู้ใช้นะครับแต่วิธีการใช้งานนี่ง่ายมากนะฮะแล้วก็วิธีการเปลี่ยนหัวเนี่ยก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวไปลองดูกันว่าแรงแค่ไหนนะครับมี speed อยู่2 speed นะฮะอย่างที่บอกก็คือมี 3.5 กับมี 5 บาร์นะเราสามารถเลือกใช้ได้ตามพื้นที่หรือตามความสูงที่เราต้องการจะพ่นไปในที่สูงไปเดี๋ยวไปลองกัน พอเราเติมน้ำยาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ นะ สวิตช์ก็จะอยู่ใกล้ๆกับมือซ้ายของเราด้านนี้นะครับ โอ้แรงเลย แล้วปรับมาด้านขวาเราก็จะเป็นสำหรับ speed 1นะครับคือ 3.5 บาร์ปรับไปด้านซ้ายเป็น 5 บาร์นะฮะปรับเป็นเส้นให้ดู มันก็จะแรงเลยนะได้ไกลเลยปรับเป็นฝอยได้เราก็หมุนหัวทางซ้ายก็จะเป็นฝอย ตัวนี้จะสำหรับหน้างานที่ต้องการพื้นที่กว้างนะครับแล้วก็หรือที่สูงตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้บริเวณกว้างมากกว่าเพราะว่าเก็บได้ 12 ลิตรแรงดันเนี่ยได้ถึง 5 บาร์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับใช้งานง่ายครับไม่มีอะไรเติมน้ำเสร็จก็กดใช้งานได้เลยนะฮะเลือกความแรงที่ต้องการโดยการปรับสวิตช์ด้านนี้อ๋ออย่าลืมใส่แบตนะครับ <laughs> ด้านนี้นะมีตัวใส่แบตอยู่ให้เรียบร้อย โอเคประมาณนี้นะครับสนใจทักเข้ามานะครับแอดมินพร้อมให้บริการครับ Worcraft ครับ
เครื่องมือคู่ใจช่างทุกคน
Worcraft เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน
คู่ใจช่างไทยทุกคน